ปังไม่ไหวบอกเลยงานนี้เชิญถูกคน อุ๊ย แบบตื่นเต้นกับงานอีเวนต์ในวันพรุ่งนี้ของพิ้งค์พลอยกันแล้วละสิคะทุกคน ต้องบอกว่างานนี้เชิญมาทุกคนกันเลยทีเดียวละค่ะ กับงานอีเวนต์แถลงข่าว Disney on Ice ก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าพิ้งค์พลอยปภาวดีเป็นคนที่ชอบตัวการ์ตูนเอามากๆนั่นเองค่ะ ล่าสุดเรื่องราวความปัง อัปเดตมาจากทางบ้าน พิ้งค์พลอย แฟมิลี่ค่ะ ได้มีการลงรูปภาพอัปเดตงาน คิวงานของพิ้งค์พลอยค่ะ และแคปชั่นว่า คิวงานเดือนกุมภาพันธ์ เพิ่มเติมด่วนจีงานแถลงข่าว Disney on Ice วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา พร้อมกับอัปเดต meeting พิ้งค์พลอยอีกว่า งาน meeting ครั้งแรกของน้องพิ้งค์พลอย พิงค์เดสตินีรักนี้คือพรหมลิขิต วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เฉพาะผู้ที่มีบัตรเท่านั้น ท่ามกลางแฟนๆค่ะ คอมเมนต์บอกว่า อยากเจอคนสวย พรุ่งนี้ติดธุระขอให้ปังๆนะคะ กรี๊ดจะไปทันไหมนะ ว้าวว้าวว้าว เจ้าหญิงดิสนีย์ ว้าวว้าวว้าว ดีจังเลย น้องพิงค์ปังๆนะคะ คนสวย เย้ งานนี้เหมาะกับน้องมากเลย ลุคเจ้าหญิงดิสนีย์ต้องมาแล้ว และต่างส่งใจปรบมือรัวๆให้กับความปังของพิ้งค์พลอยกันเยอะเลยล่ะค่ะ มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เจ้าหญิงดิสนีย์พิ้งค์พลอยจะมาในลุคไหนนะ แต่ว่าลุคไหนคนสวยพิ้งค์พลอยก็เอาอยู่ทุกลุคอยู่แล้วล่ะค่ะ ใครว่างก็ไปเจอน้องพิงค์กันได้นะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ